สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณจุดกลับรถถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4 รถก็เลี้ยวกลับนะครับ ไปเข้าถนนพุทธมณฑลสาย2ได้ ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ได้ ด้านซ้ายของผมก็เป็นงานก่อสร้างโครงการก่อสร้างถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4 ก็เป็นช่วง จากถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับ ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3 ซึ่งเปิดให้สัญจรบางช่วงเวลาเป็นการชั่วคราวในขณะนี้ คลิปนี้ผมขอพาชมโครงการเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย2 จนถึง จุดตัดนะครับ ถนนพุทธมณฑลสาย3 ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายของถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4 ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4ก็เป็นโครงการก่อสร้างถนนตัดใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี ไปจนถึงจังหวัดนครปฐม โดยต่อขยายถนนพรานนกจากสามแยกไฟฉาย ไปบรรจบถนนพุทธมณฑลสาย4 ระยะทาง 16.4 กิโลเมตร ได้แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 4 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 และระยะที่ 2 นะครับ เส้นทางก็จะต่อจากถนนพรานนกตรงแยกไฟฉาย ตัดผ่านถนนราชพฤกษ์ ถนนพุทธมณฑลสาย1 ถนนกาญจนาภิเษก จนถึงถนนพุทธมณฑลสาย2 ปัจจุบันนะครับ ก็เปิดใช้งานแล้ว และในระยะที่ 3 จากถนนพุทธมณฑลสาย2 จนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3 ความยาว 3.4 กิโลเมตร ก็อยู่ระหว่างก่อสร้าง แต่ก็เปิดใช้งานชั่วคราวนะครับ เป็นบางส่วน ในส่วนระยะที่ 4 ก็เป็นส่วนต่อขยายจากถนนพุทธมณฑลสาย3 ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย4 พื้นที่เขตนครปฐม ระยะทาง 3 กิโลเมตร ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง ผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ โดยใช้ ด้านฝั่งขาออกเป็นหลักนะ ก็มีทั้งหมด 4 ช่องจราจรนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นการชั่วคราว ตัวทางเท้านะครับ ทางเท้าก็ดูแล้วก็เสร็จใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ ช่องทางจราจรเนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่องทาง ตัวเสาไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มาติดตั้งแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อระบบไฟนะครับ เขาจึงเปิดให้ใช้นะครับในช่วง 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ มันไม่มีไฟ จะเกิดอันตรายนะครับ เขาจึงเปิดในเวลา 8 โมงเช้า แล้วก็ปิดในเวลา 5 โมงเย็น ก่อนจะถึงเวลาค่ำในส่วนช่วงตรงกลางนะครับ ระหว่างฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคูน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ โดยเขาแบ่ง ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยนะครับห่างกันมากเลยนะเพื่อว่าจะมีระบบคมนาคมนะครับ ในอนาคตนะอาจจะมีระบบขนส่งนะครับพวกรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องงานก่อสร้าง ตอนนี้ก็เริ่มมีการปลูกหญ้านะครับตรงทรายนี่แหละทรายเนี่ยเขาเริ่ม นำหญ้ามาปลูก แล้วก็มีรดน้ำมา ลดนะครับ เพื่อทำให้หญ้าเนี่ยมัน ขยายตัวนะครับโตขึ้นโตขึ้น ผู้รับจ้างก่อสร้างนะครับก็คือกลุ่มกิจการร่วมค้า SCP สามประสิทธิ์และก็ประยุงชัยเป็นผู้ก่อสร้างวงเงิน 1,532 ล้านบาท รูปแบบก่อสร้างก็เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 8 ช่องจราจร ก่อสร้างสะพานข้ามคลองทางแยกต่างระดับบริเวณถนนพุทธมณฑลสาย3และก็ส่วนต่อเนื่อง โครงการก่อสร้างถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4เมื่อเปิดบริการครบทุกช่วงจากกรุงเทพถึงนครปฐม ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรของพื้นที่ฝั่งธนบุรีช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย2ถนนพุทธมณฑลสาย3ถนนเพชรเกษมถนนบรมราชชนนี รวมถึงถนนสายรองโดยรอบ เชื่อมโยงโครงข่ายถนนระหว่างพื้นที่กรุงเทพโซนตะวันออก และตะวันตกให้สมบูรณ์สามารถเดินทางได้สะดวกและก็รวดเร็วรองรับการขยายตัวของเมือง โครงการเชื่อมถนนพุทธมณฑลสาย2จนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายปี 2568 นี้ ด้านหน้าของผมนะครับก็เป็นทางต่างระดับนะตรงนั้นก็เป็นช่วงถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับ ผมก็ขับขี่มาจากช่วงจุดกลับรถถนนพุทธมณฑลสาย2มาจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย3แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เบี่ยงไปทางซ้ายนะถ้าเราตรงไปนะครับลอดใต้ยกระดับนะก็จะไปถนนพุทธมณฑลสาย4ได้นะครับซึ่งตอนนี้มีงานก่อสร้างอยู่ ผมก็มาด้านข้างนะครับซึ่งตรงนี้ เราสามารถจะเลี้ยวไป ถนนเพชรเกษมได้นะครับตรงนี้ก็มีทางแยกนะ ตรงไปนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นสะพานเลี้ยวไปถนนบรมราชชนนีได้นะครับเดี๋ยวผมไปทางซ้าย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่เขาสร้างสะพานนะ ตรงนี้มันจะมีสะพานข้ามคลองบางเชือกหนังนะครับ ซึ่งอยู่ด้านข้างของทางยกระดับด้านบนนะ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่รถมุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษมนะครับ แล้วจะมีด้านขวาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีงานก่อสร้างอยู่ก็พอๆกันนะครับ ตัวสะพานก็สร้างเสร็จแล้วนะ เหลือพื้นทางราบ นะครับ ฝั่งตรงข้ามผมไกลๆเนี่ยจะมีอีกสะพานหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่เห็นใกล้ตรงนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นสะพานเก่านะครับ ที่เขา ยังไม่ได้รื้อออกนะครับ เนื่องจากว่าให้รถวิ่งสัญจรนะครับ ข้ามฝั่งถึงกันได้ แล้วก็จะมีรถที่ เป็นรถใหญ่ๆที่ทำการก่อสร้างนะวิ่งข้ามนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับ ขับไปให้ดู ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับสำหรับสะพานที่ก่อสร้างใหม่นะ คงใช้เวลานะครับ ผมดูแล้วน่าประมาณสัก ปลายปีน่าจะเสร็จนะ สะพานข้ามคลองบางเชือกหนังตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมเลี้ยวมานะครับที่ผมเลี้ยวมาจาก ช่วงโครงการ สาย2มาสาย3นะครับ ส่วนสะพานด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะ ที่ผ่านมาก็เปิด1ช่องนะ คือช่องทางจากถนนบรมราชชนนีนะครับ มุ่งหน้าเพชรเกษม ก็มาเปิดแบ่งกันนะ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ แต่ว่าล่าสุด เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ ก็เปิดครบทั้ง2ฝั่งแล้ว สะพานที่เขา เปิดให้ใช้ชั่วคราวนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเก่านะ ด้านขวาจะเห็นมีอีกสะพานหนึ่งนะครับ ก็เป็นสะพานที่สร้างใหม่นะ ต่อไปก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ที่อยู่ด้านข้างของสะพานนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่สามารถมาใช้ชั่วคราวได้นะครับ ถ้าเลี้ยว ไปทางซ้ายนะครับ ก็จะไปเพชรเกษมได้ รถเก๋งอะไรพอไปได้นะครับรถเก๋งรถกระบะมอเตอร์ไซค์ นี่นะครับไปได้นะครับไปได้ถ้าจะไปบรมราชชนนีนะครับ ถ้ามาออกทางนี้นะ ก็ไปได้เหมือนกันนะครับไปกลับรถหน่อยนึงนะครับไปกลับรถ แล้วก็ขึ้น สะพานยกระดับไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยวกลับมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งรถมุ่งหน้าเพชรเกษมนะ ตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งที่รถมาจากเพชรเกษมมุ่งหน้า บรมราชชนนีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นสะพานให้ดูนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดนะฝั่งเพชรเกษมมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีนะครับเพิ่งเปิด เมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผม จะขึ้นไปให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งจากถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนี ส่วนด้านขวานะครับ ก็เป็นฝั่งเข้าเมือง เมื่อก่อนก็มาแบ่งกันนะครับ แบ่งไปกลับนะครับแต่ปัจจุบันก็ไม่ต้องแบ่งแล้วนะ ก็คือมีทั้งสอง สะพานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทางแยกนะครับบนสะพานนะ แล้วก็เบี่ยงซ้ายไปนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปเข้าถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับ ฝั่งขาเข้าเมือง ก็ยังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะ แต่ดูแล้วงานต่อชิ้นส่วนสะพานเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เหลืองานก่อสร้างไม่มากนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับจะ ขึ้นไปด้านบนด้านซ้ายนะ แล้วตัวสะพานด้านบนก็จะเลี้ยวขวานะครับไปเข้าถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับมุ่งหน้า ไปจรัญสนิทวงศ์ได้ ช่องสะพานที่ผม ขับขี่รถอยู่ตอนนี้นะครับก็ เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่เพิ่งลาดยางนะ ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับบางช่วงก็ลาดยางอยู่บางช่วงก็ไม่ได้ลาดยาง เดี๋ยวผมกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งออกจากเมืองนะเดี๋ยวกลับไปฝั่งเข้าเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวกลับมาแล้วนะครับ ถ้าจะไปเพชรเกษมนะมาจากบรมราชชนนีก็เบี่ยงขวาไปเลยนะครับขึ้นสะพานไปเลย เดี๋ยวผมจะย้อนกลับนะครับโดยใช้ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับฝั่งขาเข้า ตอนนี้ก็มาอยู่ในฝั่งขาเข้านะครับ คือจากถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับมุ่งหน้าถนนพุทธมณฑลสาย2ตรงนี้ก็เป็นทางยกระดับ ที่ล่าสุดนะครับก็เปิดใช้ครบทั้ง2ช่องแล้วนะทั้งไปทั้งกลับนะครับ เป็นสะพานข้ามแยกนะ ไม่ว่าเราจะขับรถมาจากจุดไหนนะครับเราก็สามารถจะเชื่อมต่อถึงกันได้หมดนะ มาถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับหรือว่า ถนน พุทธมณฑลสาย3นะครับ รถที่วิ่งไปนะครับก็มีทางเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาไปออก ถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับมุ่งหน้าไปถนนบรมราชชนนีได้นะ มีทางไปนะครับ ผมย้อนกลับนะครับ ก็เป็น ถนนพุทธมณฑลสาย3มุ่งหน้าถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับ งานก่อสร้างก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ มีติดตั้งเสาไฟฟ้า ทางเดินนะครับทางเท้า ทางระบายน้ำ ยังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าเกิดมาใช้เส้นทางตรงนี้นะเพราะว่าเขาเปิดเป็นการชั่วคราวนะครับมันจะมีรถใหญ่ๆงานก่อสร้างเนี่ยจะมีรถใหญ่รถบรรทุกเยอะนะครับ ถ้าขับเร็วนะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะอาจจะมี วัสดุบางอย่างนะครับที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างเนี่ยมาขวางนะครับที่ขับเร็วแล้วมันอาจจะเบรกไม่ทันนะ ก็ใช้ความเร็วอย่าสูงมาก เสาไฟฟ้าด้านข้างนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ต่อระบบไฟฟ้านะ กลางคืนนะครับยังไม่มีแสงสว่าง ตอนนี้ผมขับขี่รถมานะครับก็ใกล้จะ 17 นาฬิกาแล้วก็เป็นเวลาที่เขาจะปิดช่องทางนะ ในช่วง 5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะปิดช่องทางนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวลาจะได้เวลา 5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเขาคงปิดนะครับเดี๋ยวผมลองขับดูก่อนนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเขาปิดนะครับเขาปิด2ช่องเลยนะ ก็คือรถใหญ่จะไปไม่ได้เลยแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ยังวิ่งได้นะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งด้านข้างได้ ส่วนรถใหญ่ๆนะรถเก๋งรถ บรรทุก รถกระบะอะไรพวกนี้นะครับก็จะผ่านไม่ได้แล้วนะครับช่วงที่เขาปิดนะ เพราะว่ามันอาจจะมีอันตรายนะครับในช่วงกลางคืนเนี่ยมัน อาจจะมองไม่ชัดเจนเนี่ยเริ่มปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดช่องทางแล้วนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ คาดว่านะครับ ในช่วงถนนพุทธมณฑลสาย2ไปถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับในโครงการ ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4นะครับน่าจะเสร็จในปี 2568 นี้ ก็นำคลิปวิดีโอนะครับ ภาพงานก่อสร้างมาฝากกันขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ